คิดว่าเกมอะไรคะ
วิ่งเปรี้ยว
เช็ดมือเกมเช็ดมือ แข่งกันเช็ดมือ
เอาดิ
วิ่งไปเรื่อยๆเหรอ
วิ่งไปเรื่อย
ไม่ใช่ลูกทีมลูก
ๆหนึ่งแล้วมึงจะเอาผ้าไปทำไม
ตอนนี้คนที่
哎呀，起驾驾撞请撞下下下下下，
งิ้วงิ้ว
เราให้คนเร็วสับหวานเว้ยถ้าเกิดว่าแบบสองสามไม่ทันมันจะแพ้เลย คนเก่งไม่ได้วิ่ง
แพ้ไม่กลัว กลัวแพ้ ตีเจ็บแต่ว่าแพ้ไม่ได้จากทีมข้างคอ